มีคำถามจากท่านผู้ชมครับถามว่าถ้าเกิดว่าเราปลูกต้นกวักมรกตจากเดิมที่เป็นใบเดียวๆนะครับแล้วก็มีรากปรากฏว่าใบที่ออกมาใหม่เป็นสีเขียวอย่างเดียวเลยเราจะจัดการอย่างไรตามชมในคลิปนี้แล้วครับ สวัสดีครับอยู่กับผมน้าต้องพ่อบ้านลุยสวนครับในวันนี้ครับผมได้รับคำถามจากท่านผู้ชมนะครับถามว่าในกรณีที่ปลูกต้นกวักมรกตจากใบที่เป็นใบด่างแบบสวยงามนะครับแล้วเวลาที่งอกใบออกมาใหม่แล้วเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นเขียวตลอดเลยเนี่ยเราจะจัดการอย่างไร ตามน้าเข้าสวนมาเลย นี่ครับกวักมรกตของน้าทั้งสองต้นนี้ครับผมเลี้ยงจากใบทั้งคู่นะครับนี่ต้นนี้ครับผมเป็นกวักมรกตโบราณใบยาวนี่ครับใบแม่สุดเนี่ยครับเพาะจากใบนะนี่ใบแม่ที่เขาร่วงโรยไปทีนี้ เวลาที่เราเพาะจากใบและมีรากเนี่ยนะครับปกติแล้วหน่อที่ออกมาใหม่ก่อนเนี่ย มันจะออกเดี๋ยวต้องอธิบายอย่างนี้เวลาที่ต้นกวักมรกตที่เป็นต้นด่างเนี่ยมีโอกาสที่จะออกมาเป็นแบบเขียวล้วนแบบนี้นะครับเขียวล้วน ด่างแล้วก็อาจจะออกมาเป็นเผือกเลยก็ได้นี่เดี๋ยวนะผมขยับนี่ให้ดู นี่ เดี๋ยวขยับกล้องแป๊บหนึงอึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่เป็นเผือกแบบนี้เลยเป็นเผือกแบบนี้เลยก็ได้นะครับเป็นเผือกแบบต้นแบบใบอันนอนอันนี้เลยก็ได้นะอันนี้ก็คือเป็นธรรมชาติของเขานะครับทีนี้เวลาที่เรา ถ้าเกิดว่าเราเพาะจากใบเนี่ยนะครับในช่วงแรกที่มันเป็นออก มันจะออกมาเป็นใบที่มันออกมาก่อนเนี่ยนะมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ก็คือเป็นใบออกมาแค่2ใบอันเนี้ยมันยังอ่อนอยู่นะครับเราก็ปล่อยเขาไว้นะครับอย่าเพิ่งไปทำอะไรกับเขามากจนกระทั่งถ้าเกิดว่าเขาออกหน่อใหม่ออกมาแบบนี้นะครับออกหน่อออกใบใหม่ถ้าเกิดว่ามันออกมาแบบ4ใบขึ้นไปเนี่ยนะครับถ้ามันออกมาเขียวนะเราก็สามารถที่จะตัดทิ้งได้นะแต่ถ้าเกิดว่ามันเพิ่งเหมือนมันอันนี้เป็นต้นแม่นะแล้วก็อันนี้สมมติว่าออก2หน่อแรกออกมาเป็นแบบเขียวเนี่ยอย่างเงี้ยเราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาเนื่องจากว่ารากหรือลำต้นใต้ดินที่อยู่ข้างในเนี่ยมันยังไม่แข็งแรงถ้าเกิดว่าเราไปยุ่งกับเขาหรือเราไปตัดเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันก็กระทบกระเทือนนะต้นไม้ยังไม่แข็งแรงเดี๋ยวพานตายไปหมดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นรอก่อนก็คือทิ้งไว้นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นโดยธรรมชาติของต้นไม้ของเขานะครับเขาก็จะออกมาเขียวหมดก็ได้ด่างก็ได้หรือว่าจะออกมาเผือกก็ได้นะเราก็รอไปก่อนจนกระทั่งต้นไม้ก็แข็งแรงอยู่ในระดับหนึ่งนี่อย่างต้นนี้นะครับเขาจะออกหน่อใหม่ขึ้นมา2หน่อแบบ2ใบแบบนี้นะหน่อที่3ก็ออกมา2ใบแบบนี้นะครับอันนี้ออกใหม่มาเขียวนะผมยังไม่ทำอะไรกับเขานะอันนี้เขียวล้วนนะผมก็ไม่ได้ตัดออกนะแต่พอเนี่ยถ้าเกิดว่าออกหน่อใหม่ใบใหม่กิ่งใหม่ขึ้นมาแล้ว4ใบขึ้นไปเนี่ยแสดงว่าลำต้นใต้ดินของเขาแข็งแรงแล้วนะถ้าเกิดว่าออกมาแบบเนี้ยนะออกมาแบบนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่า แสดงว่าลำต้นใต้ดินแข็งแรงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหน่อใหม่หรือใบใหม่ที่ออกมาใหม่หลังจากนี้นะครับมันเขียวเราก็ ตัดทิ้งได้เลยแต่ถ้าเกิดว่ามันพึ่งงอกแบบนี้นี่นะอย่าเพิ่งไปยุ่งนะครับอย่าเพิ่งไปยุ่งจะบอกว่ากว่าที่มันจะจากเพาะเลี้ยงจาก1ใบนะครับกว่าจะได้ต้น เป็นฟอร์มกอแบบนี้ใช้เวลาประมาณ8 เดือนถึง1 ปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆครับผมก็ปล่อยให้เขาแข็งแรงก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดกรณีอย่างที่บอกนะถ้าเกิดว่าเขาออกแบบใบมา4ใบอย่างนี้แล้วนะครับแล้วอันนี้ด่างโอเคแต่ถ้าเกิดว่ากรณีออกมาใหม่แล้วแบบเขียวนะเราก็นี่เลยครับเดี๋ยว เฉือนทิ้งโลดเฉือนทิ้งนะเขียวจะไม่ได้อยู่นะเขียวจะไม่ได้อยู่นะครับจะอยู่ก็เราจะเอาเฉพาะตัวส่วนที่มันเป็นด่างเท่านั้นนะ นี่อย่างต้นนี้อย่างต้นนี้นี่อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้เดี๋ยวมันก็ออกมาดูแล้วแบบว่าแนวโน้มเขียวล้วน ก็ตัดจ้ะแต่เดี๋ยวผมค่อยตัดนะเพราะว่า เดี๋ยวปล่อย กลัวข้างล่างมันยังไม่แข็งแรงดีนะครับเดี๋ยวปล่อยไว้สักนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตัดนะเราตัดมาอันนึงละเดี๋ยวต้นไม้เขาจะเครียดจนเกินไปนะครับ แต่กรณีถ้าออกมาเป็นเผือกแบบนี้นะครับก็ทิ้งไว้ได้เลยนะก็ให้เหมือนกับว่าให้ตัวใบที่เป็นใบเผือกเนี่ยเขาส่งสัญญาณที่เป็นสารพันธุกรรม ด่างเนี่ยลงไปใต้ดินเยอะๆนะครับนะแต่ถ้าเกิดเขียวนะตัดโลดตัดโลดนะแต่ว่าข้อสำคัญคือเราต้องรอให้ต้นไม้ของเรามัน มีความแข็งแรงเพียงพอก่อนนะครับก่อนที่เราจะตัดเขานะ เอาละครับนะก็ ก่อนสรุปก่อนจากกันเลยนะครับก็ตอบคำถามนะก็คือว่า ต้นไม้ด่างเนี่ยนะครับที่เป็นด่างพันด่าง มันก็คือต้นไม้ด่างเนี่ยก็คือพันธุ์เขาจะไม่เสถียรนะโอกาสเนี่ยก็คือเหมือนเป็นยีนด้อยนะยีนเอานี้อธิบายอย่างนี้เป็นยีนด้อยโอกาสที่มันจะออกมาเป็น เขียวล้วนก็ได้เป็นด่างก็ได้หรือว่าจะเป็นเผือกก็ได้นะครับในกรณีถ้าเกิดว่ามันเป็นเผือกนะเราก็ปล่อยเอาไว้ไม่ต้องไปทำอะไรกับเขานะแล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ถ้าเป็นด่างนี่แหละเป็นสิ่งที่เราต้องการนะด่างสวยงามนะครับแต่กรณีถ้าออกมาเป็นสีเขียวนะครับนะเราต้องรอให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงก่อนนะแล้วก็สามารถที่จะตัดทิ้งได้นะถ้าตัดทิ้งได้ตัดนะเนื่องจากว่าถ้าเราปล่อยให้เป็นสีเขียวนะครับไอตัวส่วนที่เป็นสีเขียวเนี่ยมันจะส่งสารพันธุกรรมลงไปสะสมที่บริเวณลำต้นใต้ดินแล้วก็จะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยออกแต่เขียวตลอดนะ เอาละครับถ้าเกิดว่าก็เป็นการตอบคำถาม สมาชิกนะครับที่ถามคำถามเข้ามานะครับถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ